สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับแว่นวางบอลนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 นะครับ ก็เป็นคิวของแมนยูกับเชลซีนะครับ ผมให้คู่นี้เลยนะ เป็นบิ๊กแมตช์นะ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์กันเลยนะครับ ก็เป็นผมอยากเชียร์แมนยูแล้วกันวันนี้นะ ถ้าใครชื่นชอบก็ผมว่าแฟนแมนยูก็นะน่าติดตามเลยทีเดียววันนี้นะรุดฟานนิสเตลรอยคุมทัพนะครับ ผมเชื่อได้ว่าวันนี้แมนยูอ่ะไม่แพ้แน่นอนนะครับ อาจจะเบียดชนะ ไปได้นะ ไม่แน่นะเดี๋ยวมาดูกันหน้าเกม แต่หน้างานหรือว่าหน้าเกมแล้วกัน ก็นะผมดูแล้วประเมินแล้วก็ดูแล้วนะกำลังใจมีเยอะเลยนะที่แล้วก็แมนยูก็ ชนะมาถึง 5-2 นะเกมบอลถ้วยวันนี้นะครับ วันนี้มาเล่นเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ผมว่ายังไงก็ เปิดมาแค่เสมอ ผมว่ายังไงก็ไม่แพ้แต้มต่อนะอาจจะเฉือนเชลซีนะครับ เพราะว่านักเตะ ได้ผ่อนคลายแล้วก็น่าจะ มีเกมรุกที่ดีขึ้นรุดฟานนิสเตลรอยน่าจะ ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนะครับนะก็1ตัวเน้นแมนยูนะครับพลาดไม่ได้เลยวันนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับนะหรือเดี๋ยวก็ถ้าเพิ่มเติมมากกว่านี้เดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์หรือว่าหน้าโปรไฟล์ถ้าใครอยากได้ด่วนนะ แอดเข้ามาได้เลยนะแว่นวางบอลนะครับก็เข้ามาได้เลยเดี๋ยวรอนะรอในครอบครัวแล้วก็ช่วงเย็นช่วงไลฟ์6 โมงนะ2 ทุ่มนะ2รอบนะครับก็เดี๋ยวเจอกันทุกวันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแว่นวางบอลทุกช่องทางเลยนะครับไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับทั้งช่องทางYouTube และ TikTok นะครับฝากไว้ด้วยยังไงเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับ1ตัวเน้นวันนี้พลาดไปไม่ได้เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงเราวันนี้ผีจะดุหรือไม่ดุเดี๋ยวมาตามกันยังไงผมฝากไว้ด้วย1ตัวเน้นแมนยูครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ครับ